ทำอะไรลูก เครื่องบิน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 
เอาเบน เอาเอา เอา เอาไหนคะ เอาไหน จะเอาไดโน
เอาไหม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 คะเอาไหมคะ
เอาลูกเจี๊ยบที่ไหน
เอาก่อนพูดก่อนเอา เอา เอาไหมคะหืม
โอ้โห
หืมคุณหญิงหืม
อ๋อเอาเชือกมาหน่อย
สร้อยสร้อยอัญญาเขาอยู่ข้างในเสื้อ
เอาออก
อ่ะอ่ะอ่ะหนูจะทำอะไรอ่ะหนูจะดูใช่ไหมอ่ะหนูสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้ไอ ไอวาค่ะโอ้ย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  สวัสดีทุกคนก่อนสิลูก สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนอ่ะ
เอาแล้วเขาไม่ไม่เด้งเอาหรอลูก
อ่ะพ่อให้ถือพ่อให้ถือ สวัสดีครับก่อน
ควิกแควกแควก
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ไอวา เห็นแต่หัวเหม่งแล้วมาพ่อถือให้ โอ้อย่าร้องไห้สิลูก อ่ะเล่นกับพ่อเล่นกับพ่อ แต่แต่อ่ะถือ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  เวียนหัวหน่อยนะทุกคน เย้ แหว โอ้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 เอาเวียน นี่นี่นี่ แดนเซอร์มาแล้วแดนเซอร์มาแล้วโอ้ย แดนเซอร์หรือเมา ดูชุดดูชุด ชุดน่ารักไหมชุดไทยเพียบเลยตอนนี้
โอ้โอ้โอ้ อัญญาอัญญาเอาขานั่งดีๆได้ไหมคะ นั่งดีๆได้ไหมคะ
นั่งดีๆหน่อยลูกอัญญา
อัญญาเอาขาออกมาค่ะ
อัญญานั่งดีๆค่ะ อัญญานั่งดีๆค่ะ
โอ้อู้
อ๋อ Star Party ขึ้นอยู่นะครับ
อู้ อู้
ถ้าอยากส่งแล้วให้เราส่งตอนนี้นะ
อุ้ย ไม่สงสารน้องเหรอน้องตกเลยน่ะ เอาออกมาลูกจับขึ้น
ไม่
จับเถอะ จับน้องขึ้นหน่อย จับพี่เจี๊ยบขึ้นเลย
จับให้หน่อยได้ไหมคะ
จับได้ไหมคะ
จับให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอาเหรอ
นะจับให้หน่อยสิลูก
เอาหน่อยแล้ว
นะอัญญา อัญญา please
โอ้ย โอ้โอ้โอ้
ไอวานหนูจะชิมทุกอย่างไม่ได้ลูก เป็นอะไรอะเราอะ คุณมากะลองวีวีใช่ไหมครับผมอ่านผิดไหม บอกว่าดีใจจังเราอยู่หาดใหญ่อ๋อเขาตอบมาจากพ่อพ่อมาหาดใหญ่วันที่สามสิบ
พี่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 เขาทำอะไร
ใช่
โอ้ยอย่าดึงอย่างนี้
เดี๋ยวเจอกันแต่ว่าสามสิบพฤษภานะ
จะเอา เอาเหรอ พอแล้วของหนูก็มีแล้วสร้อย
มีสร้อย สร้อยวิเวียนเวสต์วูด
ไปดูจิ้งจกให้ป้านุชได้มายัง เดี๋ยวไปดูจิ้งจกให้ป้านุชหน่อย
อย่าแทะลูกอย่าแทะ
เดี๋ยวมาบอกป้านุชนะว่ามี
หนูจะชิมทุกอย่างไม่ได้ไอวากินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ค่ะอันนี้ไข่มุกลูก ไม่ใช่หอยมุก อายทำไม
จับไม่ได้เหรอ
ร้องเสียงดังเลย
ฮะ
หืมหวงตัวเหรอ
นี่นี่นี่โจร อืม เมื่อวันน้องใส่หูฟังชินแล้ว แย่ไปแล้ว
จะเอาสร้อยปนุษ ชุดไทยมันเข้ากับสร้อยทองมากกว่าเนอะ
อืม
สร้อยมุกมันไม่เข้าเนอะ
อ่ะ ปิด เอาเอาปิด เอาเปิดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ระวังลูกระวังครับ
เอาปิดแล้ว
ระวังครับ
เอาปิดแล้ว เอาปิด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 
หรือทีพีเนี่ย
เอาเปิดปิด
พี่ทำลายลูก อุ๊รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะได้ Star Party แล้วนะขอบคุณนะทุกคน
เอาเป็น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  เอาปิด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 
คุณอานุชเบนส่งมาเก้าสิบเก้าดวงคุณอุไรเตหนึ่งพันดวงขอบคุณครับ
เราเนี่ยนะ
<laughs> จะลูกสาว พูดถึงลูกสาวลูกชาย นี่แดนเขาประกาศแล้วนะว่าตกลงเขาได้ เขาได้ลูกเพศอะไรกันแน่
ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง
ขอบคุณคุณหมูเล็กส่งมาห้าร้อยดวงนะคร
ไหนตบมือัยังไงคะ
บ เอลิซา one thousand two hundred star today thank you
วะ ไหนตบมือ ตบมือ
จมูกเอ้ย
ตบมือดีใจ
แต่มือดีใจหน่อย นั่งดีๆได้ไหมลูกนั่งดีๆได้ไหมคะนั่งได้ไหมคะ
นั่งไม่ได้เหรอ
นั่งดีๆได้ไหมเอาขายื่นมาดีๆได้ไหมคะ ไอวาสอนน้องหน่อยไอวาไอวาสอนน้องหน่อย
เดี๋ยวให้น้องเอาขาออกมา
บอกเอาน้องเอาขาดีๆหน่อย
อ่า นั่งตาม
คุณอุไรเตส่งดาวมาหนึ่งพันดวง
นี่อย่างนี้นะนั่งอย่างนี้นะคะ เอ้า ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลค่ะ อุ้ยอุ้ย
โอ้โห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 โอ้
อุ้ย ไหนแควกแควกที่ไหนคะ เป็ดร้องไงคะ
พี่ชายไปไหนพี่ชายเล่นอยู่ข้างนอก พี่ชายกับน้องสาวไม่ควรเล่นอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้ข้างนอกไม่มีใครไป ไม่มีใครอยู่กับน้องไงก็เลย พ่อมาอยู่ไง เป็นช่วงเวลาที่พ่อพ่อต้องอยู่กับสาวๆ ป้านุชจะหนี เจ้าหมูรู้
หมู อ่าไม่ได้ไปแล้ว ไม่ได้ไปแล้ว
คุณอะไรเตส่งมาอีกห้าร้อยดวงเอ๊ะทำไมวันนี้ส่งเยอะจัง
ไม่ได้ไปไหน ดู
พี่ดีเสียงอะไร
เล่นกัน
โอ้โหโหโห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนดูบีมออย Channel ตอนใหม่หรือยัง วันนี้เสนอตอนหนึ่งวันของพ่อพ่อกับหมาหมี
เฮ้ย หืม หนีไม่ได้เลยเนาะ
คุณหมูเล็กส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณนะครับ โอ้อยากไปเล่นกับพี่โอ้โอ้ดูหน้าแบบ
ไม่เล่น
ฉงนฉงน ทำอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ เป็นอะไรลูก ไอวาไปไหนไอวาไปไหนไอวาจะไปไหนลูก
ไอ้วาจะหนี
ไอวาจะหนีเหรอนี่ปีนโอ้โหดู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 
ยาว่าจะหนี โอ้โหเจ็บเจ็บ
ดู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  จะไปไหนอัญญาจะไปไหน จะไปไหนคะ
ไปไหน
จะไปไหนลูก นี่นี่ นี่ นี่ ไม่อยู่แล้ว ในนี้มันคุกชัดๆ แต่ช่วงนี้อัญญาคือติดป้านุชมากเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือป้าปุ๊กมาไม่ได้ป้าปุ๊กไม่สบาย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 โอ้โหไทยไทยไทย อะไรมา
เอา
คุณสู้สิวะอีหญิงบอกว่าคิดถึงพิธีพิธีอยู่ข้างนอก อ้อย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอไม่นั่งอยู่ริมนี้ละ พ่อไปละ
ต้องไปทางโน้นตรงกลาง
อืมพ่อไปนั่งตรงกลางดีกว่า ได้ไหมคะ ได้
โอ้
พ่อไปละ พ่อไปตรงนี้ละ อ่ะพ่อให้พ่อให้คาถาพิเศษ
จะแย่งอะไรพี่ให้พี่เขาก่อนได้ไหม
ลองลองลอง อันนี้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 พอให้อันนี้อันนี้อันนี้เอาไหมเอาไหม
อ๋ออันใหม่อันใหม่
เอาใหม่เมียนใหม่เมียนใหม่ไหมป้านุช
อืม
ไหนรับโทรศัพท์หน่อยรับโทรศัพท์หน่อยค่ะฮัลโหล รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ ไหนฮัลโหลหน่อยค่ะ ฮัลโหล คุยกับใคร อัญญาคุยกับใครคะ ฟังเพลงไหมฟังเพลง ไอ้บ้าคุยกับใคร
กดสิกด โอ้โอ้
<laughs> พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้าไปกินข้าวไง
อ่ะ
คุณทิพย์สุดาส่งมาสิบดวง
โอ้ยไปไหนไม่ได้เลยเนาะ อืม ทำไมอ่ะ
คุณทิพย์พนิตาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงเป็นไรนี่เขาติดปนุษมากเลยนะ
ไปไหนไม่อมไม่อมโนโน โนโนค่ะ
ไอ้บ้าเอามานี่เอามานี่ค่ะ
ไม่อม
ไม่อมลูกพ่อยึดนะไม่งั้นพ่อยึดนะ พ่อยึดนะ พ่อยึดนะ ถ้าหนูอมพ่อยึดนะ โอเคไหม อืม
อุ้ย ขอได้ไหมสร้อยอ่ะ ได้ไหมคะขอได้ไหมอันเนี้ยขอได้ไหมคะ ได้เหรอ
พ่อขอได้ไหมสร้อยขอสร้อยได้ไหม
พ่อพ่อให้พ่อพ่อได้ไหม
แล้วให้ป้านุชได้ไหมให้ป้านุชได้ไหม
ให้มนุษย์ได้ไหมอันนี้ให้มนุษย์ได้ไหมคะ
ให้ป้านุชได้ไหม
ได้
แล้วให้ให้พ่อได้ไหมให้พ่อได้ไหมอันนี้ให้พ่อได้ไหม
ได้
อ่ะพ่อขอพ่อขอ
อ่ะให้พ่อ
เอาพ่อขอพ่อขอ
ไม่เอา ไอ้ว่าป้านุชขอได้ไหมคะ
ขอ ขอพ่อขออันนี้ได้ไหมขอได้ไหมขอพ่อขอได้ไหมคะ ขอได้ไหมพ่อขอ
แลกกันนะ
โอ้เขาจะถอดให้ โอเคโอเคอ่ะถอดให้เขาหน่อยถอดเอาไม่เอาแล้วพ่อไม่เอาพ่อไม่เอาพ่อให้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 
เอาไม่เอาไม่เอา สวย
อ๋อหนูอยากถอดหนูอยากถอดไม่น่าถามเลย
มาใหม่
อ่ะถอดถอดถอดพี่พี่นุชถอดให้เขาหน่อย
มามามาป้านุชขอ
อ่ะป้านุชถอดให้ป้านุชถอดให้ น้ำพี น้ำพีมาทำอะไรลูก
แอบของแล้วสิ
หนูเอานี้มาไว้ทำไมเดี๋ยวพิธีก็หา พิธีหาอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เล่นกับไอ้โรบอท
มาวันนี้ขอได้ไหมคะ
พิธี
Wow!
เอาอย่าไปขอ
พิธีทำอะไรวันนี้มีการบ้านไหมครับ น้องแฝดทั้งสี่จะใส่ชุดสงกรานต์ให้ชมเมื่อไหร่เนี่ยดูกางเกง จุงกระเบนทั้งนั้นนะ
Telephone.
ให้สังเกตเห็นไหม
โอ้สวย เอาสวย
อ้าวถอดแล้วอุ๊ย
Police station. Okay. Nine one one. We have I will call it for you. Nine one one. Please help me. There's a thief. Okay.
What's happened?
ไม่กัดไม่กัด
There's a thief in the house.
มาบรรลุทำให้
Please, nine one one is a question of the police.
มาคล้องหัวให้ นี่อย่างเงี้ยไงอัญญาไอ้บ้า
คุยอะไรเนี่ยพ่อฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะ
มาเร็วป้านุทำให้
อีกหน่อยพ่อฟังหนูไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย
มาค่ะ
Whoa!
อ่าฮะ
นะ กางเกงทีพีก็เป็น
ต้นมะพร้าว
ก็เป็นจุกกระเบนเหมือนกันนะใช่ไหมจุกกระเบนเหมือนกันนะฮัลโห
จุงกระเบน
The police!
ล
Police, tap me down! Police, tap me down! Police, tap me down now!
โอ้
อุ้ย
Police,
ใครใครทำอะไร
please, police, please help me!
หนูโยนเหรอ
Please help me! Please help me! Please help me!
อะไรคะหนูเอา อะไร
Please help me!
น้องพีอย่าอม
Please help me!
น้องพีพ่อพูดอีกครั้งนะพ่อพูดครั้งสุดท้ายนะ อย่าเอาเข้าปากเอาออกมา
Please help me! Please help me!
มันสกปรกไง
Please help me! Please help me! Okay, I love it.
อ่ะมีแล้วเข้าปากไม่เอา
พี่เทพี่เท พี่เท พี่ทีครับ
Now. Da da da.
ทำลาย ตาลูกสาว
Ow.
เจ็บไหมลูก
Ow, ow, ow.
น้องพี
Ow.
พี่ทีมานี่ มามีมามีมามี มามีมาเอาน้องพีไปหน่อย น้องพีเอาของเล่นไปกระแทกคนอื่น ไม่เล่นแบบนี้ลูก
พี่พีออกมาลูกมา พี่ครับ
นั่นไงออกหมดเลย
อ้าว ยังไม่ถึงคิวเลย
แอะ
แม่มาปลุกเลยก่อน
จัดการ คุมประพฤติสิ คุมประพฤติอืม
โอ้ อะไรอ่ะ อ้าวร้องกันหมดเลยทีนี้
มาปนุใส่ให้
เขาบอกว่าดูแล้วดู
อยากยกผัก
บีมอ Channel ตอนใหม่ใช่ไหมกิจกรรมเยอะมากเลยใช่ไหม
อ่ะมาหันหลัง
อ่ะอ่ะ กินน้ำก่อน มันแหน่ไม่กิน
นี่หามาไหนพูดสินี่หามา
ไหน
นี่หามาสิ
นี่พ่อพ่อ พ่อพ่อมีอะไร
นี่หามาไหนพูดสิ น้องพีพูดสินี่หามา
ใส่สร้อยใส่มุก
ทำไมต้องเล่นแรงๆอ่ะลูก
เออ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  ไม่ตีกันสิไม่ตีกันสิไม่เอาไม่เอาไม่ดึงไม่ดึง
มาถ้าจะถอดมาให้ปนุถอดให้ ถอดไหม ปิ้ง ปิ้งอย่างเงี้ย เออ อย่าอย่าไปอย่าไปใกล้
เอ้ยเดี๋ยวหัวทิ่ม
Okay.
อะไรเนี่ย
เห็นดีป่ะสร้อยนะ
เห็นซอยละ
One, one.
ปิ้งไกลๆ
เอาทำไมอ่ะ
ให้เขาออกไปปะให้เขาออกไป
เอาออกออกออกอะไรให้อุ้มด้วย สองคนเลย อ่ะยืนก่อนยืนรอก่อน ยืนรอก่อน โอเคยืนรอก่อน
วุ่นวายจังเลย
ยืนเฉยๆเงียบก่อน เงียบไหมคะเงียบแล้วนะโอเค เงียบแล้วนะ
เฮ้ยไม่ไม่นี้ดิเดี๋ยวไม้ตรงนี้มันทิ่ม
บายบายลูก
เดี๋ยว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 ปนุมองไม่เห็น
พอคุมไม่อยู่แล้ว อ่ะ ไป พิธีไม่ได้แบบนี้ลูกข้อพังนั่งลง แปลจิ๊กซอว์มาต่อไหม เอาจิ๊กซอว์มาต่อปะ ต่อจิ๊กซอว์กับพ่อหน่อย
ดูนู่น
อัญญา
โอ้ยปวดหัว
ลุกมา เงียบด้วยนะคะ
พี่เอาที่ชอ
อัญญาต้องเงียบก่อนนะคะโอเคไหม
พี่เอาที่ชอ
โอเคไหมเงียบก่อน
ที่ชอ
พ่อพ่อไลน์ให้นานกว่าป้าปุ๊กเลยนะคะโอ้โหไม่ไหวจริงๆอ่ะดูสิ
โอเค ฮึบฮึบ
น้องพี น้องโน
เอาอะไร
เอาอีกคน
เล่นทำลายของไม่สนุกเลยลูก
ไอ้วะ
เนี่ยนะทุกคนเราเราไลฟ์กันแค่นี้แล้วกันเพราะว่าพ่อจะสอนอะไรน้องพีนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย